ใกล้ประเพณีวันลอยกระทงเข้ามาเต็มที ซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2563 เป็นประเพณีที่มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 หลายคนต่างมีความเชื่อที่เหมือนกันทั้งเรื่องการอธิษฐานและการใส่ของลงไปในกระทง เชื่อว่าการใส่เส้นผมหรือเล็บลงไปเป็นการตัดเคราะห์ตัดโศก สะเดาะให้พ้นเคราะห์พ้นโศกให้หลุดลอยไปในกระทง วันนี้สื่อ Media Together และท่าชนะนิวจะนำเรื่องน่ารู้จากคุณเกลลดาภรรยาของคุณแมนการินที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการใส่ของพวกนี้ลงในกระทงว่าจะดวงเฮงปังๆตลอดปีด้วยกัน
12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
มาเริ่มด้วยดอกไม้ที่ใส่ในกระทง ดอกจำปี 11 ดอก คือดอกไม้ที่นิยมนำมาใช้ในการสักการะบูชา และด้วยชื่อจำปี เหมือนกับจำได้เป็นปีๆไม่มีลืม เหมาะกับผู้ที่ต้องการค้าขายให้เฮงๆตลอดปี ดอกดาวเรือง 6 ดอก คือดอกไม้ที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคลในชีวิต ดอกบานไม่รู้โรย 8 ดอก คือดอกไม้ที่สื่อถึงความไม่ร่วงโรยและคงอยู่ตลอดไป กลีบกุหลาบ2กำมือเปรียบได้กับการเดินทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายไม่มีอุปสรรค ดอกรักสีขาว 14 ดอก คือดอกไม้ที่เปรียบเสมือนรักที่บริสุทธิ์ใจ ความรักที่มีแต่ด้านที่ดีขาวสะอาด ดอกกล้วยไม้ 15 ดอก คือดอกไม้ที่เป็นตัวแทนของความไร้เดียงสาของเด็กๆและเป็นดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่นานกว่าจะร่วงโรยไป เปรียบได้กับบุคคลที่มีอายุยืน สดใส และสดชื่นตลอดเวลา ดอกบัว 5 ดอก คือดอกไม้ที่แทนการตรัสรู้สติปัญญา ต่อให้อยู่ใต้โคลนตมก็ยังสามารถโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้ ดอกมะลิเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่สูงค่า จึงนิยมใช้บูชาพระสีขาวอันบริสุทธิ์ และกลิ่นหอมเย็น ไม่ว่าจะเป็นมะลิซ้อนหรือมะลิลาส่งเสริมสร้างสิริมงคลทางด้านทำให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์ มีความรักและความคิดถึงแก่บุคคลทั่วไป ดอกเข็มเป็นต้นไม้มงคล คนปลูกต้นเข็มไว้ในบริเวณบ้านเชื่อว่าจะทำให้สมองปลอดโปร่ง เกิดความคิดความอ่านที่ดี ความคิดเฉียบขาด
12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอ ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอ
สิ่งของที่ใส่กระทงตามความเชื่อ โดยแมนการิน เหรียญจำนวน 9 บาท เน้นถึงเรื่องความก้าวกระโดดทั้งฐานะการเงินและการงาน ผู้ชายใส่เหรียญ2 บาท 4 เหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญ ผู้หญิงใส่เหรียญ2 บาท 4 เหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญ ข้าวสาร 1 กำ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าหนูตกถังข้าวสารซึ่งเอาไว้พูดถึงคนที่อยู่ๆก็โชคดี ได้คนดีๆมีฐานะมาอุปถัมภ์ ข้าวตอก1กำมือ ข้าวตอกใช้แทนความมั่นคง ที่ต้องตอกเสาเข็มลงหลักปักฐาน และข้าวตอกยังเป็นข้าวเปลือกที่มีการขยายพองตัวใหญ่ขึ้น ซึ่งเปรียบได้กับการงานที่จะเจริญเติบโตและมีขนาดใหญ่มากขึ้น ความเชื่อเกี่ยวกับวันลอยกระทง เพื่อบูชาและขอขมาพระแม่คงคาเนื่องจากมนุษย์เรานั้นได้มีการนำน้ำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะใช้ในการอาบดื่ม และยังรวมถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงไปในแม่น้ำด้วย ดังนั้นจึงได้กำหนดให้วันลอยกระทงเป็นวันที่มนุษย์ทุกคน จะได้บูชาและขอขมาพระแม่คงคาที่ได้นำน้ำมาใช้ประโยชน์ และยังเป็นการสอนให้รู้ถึงคุณค่าของการใช้น้ำอย่างประหยัดอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่าการลอยกระทงเป็นการระลึกถึงและส่งของให้กับบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วอีกด้วย ผ่านการลอยกระทงและสิ่งของต่างๆที่ถูกใส่ลงไปในกระทงนั่นเอง แต่ที่สำคัญในวันลอยกระทงเพื่อนๆอย่าทำร้ายธรรมชาติ แม่น้ำ ลำคลอง ด้วยกระทงที่เป็นพิษต่อแม่น้ำและสัตว์น้ำโดยเด็ดขาด ไม่งั้นจากการที่เราจะลอยเพื่อขอขมาพระแม่คงคาอาจจะกลายเป็นการทำลายธรรมชาติก็ได้
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ